ถูกเขาได้ประมาณ น่าจะเกือบเกือบสิบล้านเนาะ ตอนนั้นมันยังไม่ไอ้นั่น แต่ตอนนั้นยังอยู่ถนนใหญ่อยู่
ใช่ใช่ก็ยังเห็นอยู่ยังยังดูตามยูทูบอะไรประมาณนี้
รู้เผื่อคนอื่น หลายคนหลาย แล้วออกได้ นี่เอ๊ะแกะข้างบนนี่ ชุดละห้าสิบค่ะ เลือกเลยค่ะ
วันนี้ก็เจอรุ่นพี่สุรินทร์นิวนะคะ
ดวงของแกไง ที่เรามองไม่เห็นกระดวงของแกไง
แกแกอาจจะเห็นนะ คนแบบเนี้ยมักจะเห็นคนแบบนี้แหละ
ผ้าเปื้อน
แต่ลุงก็มองเห็น
ผ้าเปื้อนเปื้อนทุก
แต่ผมมองไม่เห็นว่ามันเป็นมันมีเลขอะไร ยังมองไม่เห็นเลยครับ
นี่ไง เห็นไหม เนี่ยสาม
เอ้ย เห็นห้าสาม เห็นห้าสามเห็นห้าสาม
เนี่ยไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใช่เลขเลขเลขที่แกเห็น
เห็นห้าสามจริงๆ นี่ไง
ทับลูกม้าเลย
ตกลงเห็นเลขตามคุณลุงใช่ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ใช่ค่ะ
กำลังดูอะไรกันครับ มาเรามาดู
เห็นเลขตามคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ๋อสุรินทร์นิวทำงงักแล้วหนูถ่ายแกสามจึกไม่ติด
บอ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
หนูเลยต้องไปเรียกแกลุงลุงมานี่ลุง
เดี๋ยว เล่าให้ฟังหน่อย
นี่นี่ลุงมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
นี่เจอปรากฏการณ์นะครับ
มาอีกรอบนึงขออีกรอบนึง
เดี๋ยวคุณพี่จะเล่าให้ฟัง
ไหนคุณพี่ตัวใหม่
จึ๊กไม่ติด
อืมไม่ติดเลย
แล้วคราวนี้หนูก็มาคุยกับพี่คนนี้แล้วหนูลองกดกล้องใช้ได้ใช่ไหมพี่ แล้วหนูก็ไปเรียกเขามาถ่ายใหม่เขาเห็นเลขจริง ๆ
เห็นเลขอะไรพี่
แล้วทางนี้ก็ยืนยันว่าเห็นเหมือนกันตัวเองก็เห็น
ใช่ใช่
ครับ
อ่ะลุงบอกไปเลขอะไร
อ่ะ ใบใบหน่อย
นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่นี่มามามาแล้ว
เลขยัง บอกเห็นตัวไหนโอ้โหลุงบอกว่าพอแล้ว
หายกล้อง
พอคนมาเยอะจะบอกว่าพอแล้ว
หายกล้องก็คือที่เขาเห็นนะคะเขาเห็นสามแปดอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ สามแปดอ๋อ
ส่วนสามตัวเขาเห็นตรงนี้
สามตัวเห็นอยู่
สามสามห้าแต่แต่ทางนี้เห็นจริง ๆว่าห้าสาม
ใช่ใช่ใช่
อืม
ตรงนี้เลยห้าสามชัด
สามเลยจริงๆค่ะ
ห้าสามแล้วแล้วทรงตัวเห็นอะไรนะพี่
เลย สองตัวพี่คนนั้นเห็นแปดสามเสื้อแกก็แปดสาม
อ๋อเสื้อก็แปดสามด้วย
มองเห็นเลยเหรอ
แล้วก็เขาบอกว่าเห็นตรงนี้สามสามห้าแต่ทางเนี้ยมองเห็นจริงว่าห้า
มองมองเห็นเลยค่ะมองมองมองเป็น
ครับโอ้
สาม
สาธุครับ
ชัดเจน
ครับ นี่งวดนี้มาแน่ครับสามห้าห้าสามกับอะไรนะพี่ลืมแล้ว
ค่ะ
มองเห็นตัวเลขเลยเหรอ
แปดแปดสาม
ใช่ใช่
พี่พี่พี่คนนั้นพี่คนนั้นเห็นแล้วหนูอ่ะถ่ายเขาไม่ติดเขายืนแบบงึกงึกงักงักหนูเอ๊ะพี่เขาเป็นอะไรเ
กับห้าห้า
เมื่อกี้
ขาก็งึกงึกงักงักใช่
อืม
หนูก็เลยถ่ายวีโอเขากดสามครั้งไม่ติด
อืมเหรอ
ไม่ติดหนูก็มาคุยกับพี่คนนี้ว่าพี่กล้องหนูเป็นไรถ่ายเขาไม่ติดแล้วก็มากดดูมันใช้ได้ถูกไหมพี่ หนูก็เลยเรียกพี่คนนี้มาเขาก็เลยบอกว่าเขาเห็นเลข
อืม
ค่ะ
สาม
สามแปดกับ สามสามห้าแต่หนูเห็นจริงๆว่าตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดีๆดิห้าสาม
อืมอืม
ห้าสาม
อ่านะครับ
โอ้ นี่นะคะก็รวยนะคะ ก็จะเป็นศาลตายายนะคะที่เพิ่งขึ้นวันก่อนนะคะ บ้านเลขที่สิบแปดนะคะ แล้วก็หลักกิโลก็มีเลขตามนี้ซึ่งเข้ามาหลายๆ งวดนะคะ หลายๆ คนได้โชคกันมาหลายล้านสำหรับหลักกิโลเฮียนที่นี่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีตั้งจิตตั้งใจขอพรกันนะคะ
ท่านใดที่โชคดีงวดนี้นะคะ ตาจันอยากได้ที่บังแดดสองฝั่งเลย เพราะว่าตาจันบอกว่าร้อนมาก
แล้วตาจันให้เลขอะไรคะงวดนี้พอจะทราบไหมคะ
เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่แต่แต่ดวงของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าเราก็ดูตามหลักกิโลละกัน
ค่ะ ค่ะ
ท่านใดที่โชคดี ตาจันบอกว่าอยากได้ อยากได้ที่บังแดดเนาะมันร้อนมาก แล้วก็อยากได้ไก่เป็นๆที่ขันได้
ไก่เป็นๆที่ขันได้
ค่ะ แกบอกว่าจะได้มีการ
เอามาเลยเอามาให้ปล่อย
จะได้ปลุกตื่นตอนเช้า แกจะได้ตื่น ได้ยินเสียงไก่ขันแล้วก็ตื่นเลย
อ๋อจะได้ตื่น อ๋อค่ะ